บอกง่ายๆอยู่ทั้งโคกทั้งภูตอนนี้นี่ น่าสิมีแต่ผมแหละครับพี่น้องครับ เพราะว่า ชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นได้กลับกันเบิดแล้วนะครับเนาะ โอ้ ต้องใส่คำว่ามั่งป่ามั่งโคกกันเลยนะพี่น้องเนาะ แสดงว่ามันบ่แม่นของข่อยครับเพิ่นได้ผู้ละเป็นกระตาสองกระตานะครับเนาะ ยังหลงเหลือครับพี่น้องครับ นี่ครับเนาะ มันหลายอีหลีเด้พี่น้องเห็ดหน้าแหล่นะครับเนาะ นะครับนะ พี่น้องดอกงามๆครับเนาะเพิ่นออกไปบ่เบิดครับเนาะ เพิ่นออกไปบ่เบิดนะครับเนาะ พี่พ่อคักออกแน่ครับพี่เรื่องเต็มปักขึ้นครับ งามเลยครับเป็นหน้าแหล่เนาะ ครับพี่น้องบ่เบิดอยู่แล้วเนาะครับเนาะสิเบิดได้จังไดครับ พี่น้องนะดอกงามเลยครับเป็นหน้าแหล่เนาะ ครับ น้อย พี่ครับพี่น้องพี่นะ โอ้ โอ้โห นี่ครับน้อยคนไหนครับ เก็บไปไม่ได้ครับเนาะ ปิ้นปลาหาเลยก็ว่าได้ครับพี่น้องเขาเนาะ โอ้